Yeah, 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 yeah. What's up, everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys. Yeah และนี่ก็คือ episode นะครับ Lego Marvel Eternals. Yeah หลายๆ คนก็คงได้ดูหนังแล้วนะครับ Eternals นะ ก็ประมาณเกือบเดือนแล้วนะ แต่เลโก้เนี่ยออกมาก่อนหนังจะเข้าอีกนะ ผมก็เล็งมันเอาไว้ตั้งนานแล้วแหละว่าจะจัดแต่ตอนนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวขอรอดูหนังก่อน ตอนนั้นยังไม่อินเท่าไหร่ พอดูหนังปุ๊บอินปั๊บ อยากได้ทันทีดูไป สอง รอบกับ Eternals นะครับ บางคนก็บอกว่าสนุกมาก บางคนก็บอกว่าไม่สนุกนะ ก็แล้วแต่คนชมสำหรับผมก็ถือว่ามันดีมาก ๆ เลยนะ เป็นการเปิดโลกใหม่นะของ เอ็ม ซี ยู ให้เราได้รู้อะไรมากขึ้นได้เห็นอะไรมากขึ้นเลยนะ ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจลองดูอีกรอบ สอง รอบดูนะ เราจะ get ว่ามันคืออะไรนะ Eternals สนุกแน่นอนนะ เอ็ม ซี ยู ไม่มีคำว่าเบื่ออยู่แล้วนะครับ ใครที่เป็นสาย Marvel แบบผมนะ และชอบเรื่องของเล่นชอบเลโก้โดยเฉพาะเลยอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีมาให้ดูอีกเพียบจัดมาหลายชุดเลยนะ นอกจาก Eternals แล้วยังมีชางฉี่มีชุด Infinity Saga ด้วยรอติดตามชมได้โปรเจกต์ Avenger City เริ่มจะใหญ่ขึ้นแล้ว ไม่เสร็จสักทีใครติดตามชมมาเรื่อยๆเนี่ย ขยายเมืองอีกแล้วนะ Avenger City ของผม มาครับมาดูกัน Lego Eternals นะครับ ออกมาด้วยกันทั้งหมด สี่ เซต สี่ กล่องด้วยกัน เรียงตามนี้เลยนะ พี่ใหญ่สุดรองลงมา พี่รองแล้วก็น้องเล็ก <laughs> ทำไมถึงมี สี่ ชุดเลยนะ ออกมาแสบมากกับเซตนี้นะครับ Eternals รู้อยู่แล้ว มีทั้งหมด สิบ คนนะ Super Heroes ไอ้ minifigure ทั้งหมดเนี่ย ก็แยกใส่ไว้ทั้ง สี่ กล่องเลยนะ หลักๆเลยถ้าใครอยากจะมีครบทั้ง สิบ คนต้องซื้อ สี่ ชุดแบบนี้นะ แสบจริงๆเลโก้นะ แล้วคนที่นักสะสม minifigures นะ ก็ต้องจัดเหมือนผมเนี่ยทั้ง สี่ ชุด ประเด็นแรกเลยที่อยากได้ ถ้าใครติดตามมาก็จะรู้ว่าผมสะสมยานที่เป็น Marvel Avengers ยานต่างๆ ในหนัง Marvel เนี่ยเกือบทุกลำเลยนะ แล้วมันมี domo ยานของ Eternals จะไม่จัดได้ยังไงล่ะ ถูกไหมส่วน Minifigures ผมก็สะสมอยู่แล้วนะครับ จะต้องให้ครบอยู่แล้ว สิบ ตัว ก็เลยต้องจัด สี่ กล่อง แต่ก็ถือว่าเป็นโบนัสนะ พวกนี้เนี่ย Arishem ก็เป็นตัวสำคัญเลยตอนนี้ใน Eternals ใน Marvel นะ ก็มีเท่เหมือนกัน เสร็จแล้วกล่องพวกนี้เขาก็ให้ตัวร้ายที่เป็น Deviants มาไม่ซ้ำกันเลยนะ มี Deviants มาให้เพียบเลยเนาะก็เจ๋งเลย ถือว่ามีตัวร้ายมาเล่นประกอบฉากได้ด้วย ก็เจ๋งมากๆนะครับ มาเริ่มดูทีละกล่องเลยครับ กล่องเล็ก รหัสก็คือ เจ็ดห หนึ่งสี่ห้า เดี๋ยวนี้เลโก้ไม่ค่อยบอกหน้ากล่องว่ากล่องนี้มีกี่ชิ้นนะ กล่องนี้ก็จะได้ Deviants แล้วก็ได้ Sprite กับ Ikaris Minifigure สองตัวนะครับ อันนี้คือกล่องเล็กสุด ราคาอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะ ถ้าจำไม่ผิด กล่องที่ สอง ครับ อันนี้ เจ็ดหกหนึ่งห้าสี่ Deviant Ambush นะครับ ก็จะมี Deviant มาให้ หนึ่ง ตัว แล้วก็มี Minifigure สาม ตัว มี Thena Makkari แล้วก็ Gilgamesh นะครับ กล่องที่ สาม Eternals รหัสก็คือ เจ็ดหกหนึ่งห้าห้า นะครับ อันนี้คือ In Arishem's Shadow นะ แน่นอนมี Arishem มาให้ หนึ่ง ตัวสีแดงตัวใหญ่ แล้วก็เหมือนมี Deviants บินได้ตัวเล็กๆให้ หนึ่ง ตัวนะครับ Minifigure อีก สี่ ตัวก็คือ Ajak Kingo Ikaris แล้วก็ Sersi นะครับสำหรับกล่องที่ สาม นี้ แล้วก็กล่องใหญ่สุดของเรานะ กับยาน Domo Rise of the Domo นะครับ เจ็ดหกหนึ่งห้าหก คือ number นะครับ กี่ชิ้นก็ไม่บอกเหมือนเดิมเลยนะแน่นอนยาน domo หนึ่งลำ Deviant สอง ตัวนะแล้วมี minifigure ให้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ มี Phastos Makkari Druig Sersi Thena แล้วก็ Ikaris นะครับสำหรับกล่องใหญ่ที่สุดอันนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปไลฟ์สดต่อบน TikTok เหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ตุ๊บ YouTube เห็นแวบกลับมาดูเลย แล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะสำหรับ Eternals ทั้ง สี่ ชุดนี้นะครับ
Seven hours later.
ทาดานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ Lego Eternals ทั้ง สี่ ชุดนะครับ ก็ใช้เวลาต่อไปทั้งหมด เจ็ด ชั่วโมงนะ แบ่งออกเป็น สาม วัน วันแรกต่อกล่องเล็ก สอง กล่อง แล้วก็วันที่ สอง ต่อ Arishem แล้ววันที่ สาม สุดท้ายก็ต่อ domo นะครับ ก็ domo นานสุดประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งนะมี Deviant สอง ตัวด้วย Arishem ประมาณ สอง ชั่วโมง แล้วก็ไอ้กล่องเล็กประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ไม่ยากครับนะต่อตามคู่มือเลยนะสำหรับคนที่คิดว่าต่อเลโก้แล้วรู้สึกว่ามันยากนะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยทำความรู้จักกับชิ้นส่วนมันแล้วก็ดูคู่มือศึกษาดีๆ ค่อยๆแกะทีละถุงบอกตลอดเลย อย่าแกะทีเดียวหมดเลยนะครับ แกะทีละถุงเขาจะบอกเลยคู่มือเดี๋ยวนี้ ถุงเบอร์หนึ่งก่อนมันจะได้ไม่รู้สึกว่ามันเยอะนะ อย่างตอนนี้เลโก้หน้ากล่องก็จะไม่บอกว่ากล่องนี้มีกี่ชิ้นนะคิดว่าเพราะว่าเขาอยากตั้งราคาได้ตามสบายถ้าเกิดบอกว่ามีอยู่แค่หนึ่งร้อยชิ้นแล้วราคาเท่านี้พอเปรียบเทียบราคากับชิ้นส่วนอาจจะดูแพงเกินเขาก็เลยเลิกบอกชิ้นส่วนแล้วนะบางชุดเดี๋ยวนี้นะครับคิดว่าแบบนั้นนะเลโก้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยกล่องเนี่ยบางคนเขาก็เก็บเอาไว้นะกล่องบางคนก็อาจจะพับนะไม่เปลืองที่แต่บางคนก็ทิ้งผมก็ทิ้งครับกล่องเลโก้ส่วนใหญ่แล้วแต่ที่ควรจะต้องเก็บเลยนะเลโก้ห้ามทิ้งเลยนะคือคู่มือนะเก็บคู่มือเอาไว้เผื่อวันหนึ่งเราอยากแกะออกมาเล่นทำเป็น เอ็ม โอ ซี My Own Creation เอาไปต่อนู่นนั่นนี่หรือว่าวันหนึ่งมันหล่นแตกขึ้นมานะเรายังมีคู่มือไล่ดูต่อกลับไปใหม่ได้ฉะนั้นเก็บไว้นะคู่มืออย่าทิ้งนะครับมาเดี๋ยวจะไป insert ดูใกล้ๆรีวิวใกล้ๆว่าแต่ละชุดแต่ละตัวเนี่ยมันสวยขนาดไหนมันเจ๋งขนาดไหนกับ Eternals ชุดนี้ตามไปดูเลยครับมาดูเซตแรกก่อนเลยครับ เจ็ดหกหนึ่งสี่ห้า นะครับกล่องเล็กอันนี้ก็จะมี Deviants แล้วก็ Minifigure สองตัวก็คือ Sprite กับ Ikaris นะครับแล้วก็เป็น Deviants ตัวนี้เป็นเหมือนตัวมีปีกบินได้ก็ถ้าใครอยากได้น้อง Sprite ก็ต้องจัดชุดนี้แหละนะครับผมชอบมากๆนะ Deviants ตอนแรกเฉยๆแต่พอต่อเสร็จแล้วสีสันของ Deviants ที่เขาจัดมานี่เลโก้เรียกว่าสวยเลยนะครับต่อมากับกล่องที่สองครับ เจ็ดหกหนึ่งห้าสี่ Deviant Ambush นะครับชุดนี้ก็สวยเหมือนกันครับ Deviants ตัวนี้เท่เลยนะสีสันสวยงามนะครับตัวใหญ่เลยนะมีจุดขยับแขนขาเป็น ball joint นะครับแล้วก็มี minifigure สามตัวก็คือ Makkari Thena แล้วก็กิลกาเมชถ้าใครชอบกิลกาเมชก็ต้องซื้อชุดนี้ครับเพราะว่า figure minifigure กิลกาเมชจะมาเฉพาะชุดนี้เท่านั้นมีหมัดตัวนี้มาให้ด้วยสวยงามมากๆชุดที่สามครับกับ เจ็ดหกหนึ่งห้าห้า In Arishem Shadow นะครับก็อย่างที่เห็นเลยนี่เลยเจ้า Arishem ของเรา Celestial ตัวนี้เท่เลยตัวใหญ่เลยนะครับตัวสูงกว่ากล่องอีกอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับกันดั้มเลยนะมีบอจงบอจอยแขนขยับเป็น action figure ได้หมดเลยขาเขอได้หมดเลยนะครับแล้วก็มี Deviants ตัวเล็กเป็นตัวเหมือนนกตัวนี้มาให้หนึ่งตัวด้วยแล้วก็ minifigure สี่คนนะครับชุดนี้พิเศษก็คือจะมี Ajax นะใครอยากได้ Ajax ต้องซื้อชุดนี้แล้วก็ Kingo ด้วยนะครับแล้วก็มี Ikaris กับ Sersi มานะครับแต่ Ikaris ตัวนี้ของกล่องนี้ผมจะเป็นคนละสีนะ ก็จะทำให้ไม่ซ้ำกับตัวกล่องที่แล้วด้วยนะครับสำหรับเซตนี้ และเจ้า Arishem ตัวนี้พิเศษมันมี light brick มา นี่เลย เมื่อกดตรงนี้ที่อกก็จะมีไฟขึ้น นี่แบบนี้ครับ เหมือน Arc Reactor Iron Man เลยเท่เลย อ่า แล้วก็เซตสุดท้ายครับกับ เจ็ดหกหนึ่งห้าหก Rise of the Domo ยาน domo กล่องสุดท้ายของ Eternals นี่เลยครับเรียบร้อยก็จะมียาน domo มาให้หนึ่งลำ มี Deviant สองตัวนะครับ ตัวหัวหน้าโครแล้วก็ตัวนี้เลย ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันเท่ดีนะ Deviant สรุปไปไปมาๆแล้วก็ minifigure ทั้งหมด หก คน มี Ikaris Makkari Thena Sersi แล้วก็ สอง ตัวนี้ที่ไม่ซ้ำกับกล่องอื่นก็คือ Druig กับ Phastos นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันต่อเลย เพราะว่าไฮไลท์ของเราก็คือเจ้ายาน domo นี่แหละ ดูซิว่ายานมันมีลูกเล่นรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ เจ้ายาน domo ก็รูปทรงเป็นสามเหลี่ยมเลยนะครับ สีอาจจะไม่ได้เหมือนกับในหนังนะ นี่ก็เป็นสีเลโก้ แต่เขาก็จัดสีมาได้สวยเลยชิ้นส่วน แล้วก็มีสติกเกอร์เนี่ย พวกลายพวกนี้ ชิ้นใหญ่ๆ บางชิ้น เช่นพวกนี้เป็นสกรีนลงมานะครับ ไม่ได้เป็นสติกเกอร์นะ แล้วก็ยานมันเนี่ยหมุนรอบๆเลยก็เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ ทึบหมดเลย เรียกว่าเป็นยานที่ประหลาดมากแต่เก๋มากนะครับ ด้านใต้ก็จะเป็นแผ่นเรียบๆแบบนี้นะ ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนลูกเล่นมันเนี่ย ตรงนี้แน่นอนปืนยิงกระสุนได้ใช่ไหม แล้วก็มันก็จะเปิดออกได้แบบนี้ อ่า แล้วก็ยังมีด้านข้างที่สามารถเปิดออกได้แบบนี้ด้วย สองข้างเลยนะ ก็จะเหมือนปีกยานบินอย่างนี้ กางออกได้เต็มที่เลย อ่า นะครับ แล้วก็มีด้านหน้า พวกนี้เปิดได้หมดเลย ขึ้นมาเราก็สามารถเอา minifigure เข้าไปข้างในได้ รายละเอียดด้านในก็เก๋ดีนะครับ มีห้องอาวุธ ห้องตรงกลางนะ นิดหน่อย แล้วก็มีอาริเชมน้อยอยู่นี่ด้วย <laughs> แล้วก็นี่ห้องควบคุมขับยาน อ่า นี่เลยนะครับ เท่เลยนะ ก็สามารถปิดกลับไปได้ทุกอัน ง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็ปิดลง นี่ คราวนี้มาดู minifigure ทั้งหมดครับ สี่ ชุดรวมกันก็จะได้ minifigure ประมาณนี้เลย ตัวที่จะได้ซ้ำก็คือแมคคอรีสองตัว ทีน่าสองตัว อิคาริสสามตัวเลย แต่อย่างที่บอกว่ามีตัวหนึ่งผมสีจะต่างกันนะครับ แล้วก็มีเซอร์ซี่ที่ซ้ำสองตัว นอกนั้นก็จะประมาณนี้เลย ก็ทั้งหมดจะเป็น สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้า ตัวนะครับ minifigure ทั้งหมดจาก สี่ ชุด เดี๋ยวคราวนี้จะลองยังไม่ได้ลองเลย ถ้าเอา Eternal ทั้ง สิบ คนใส่เข้าไปในยาน domo จะได้ไหม เดี๋ยวมาดูกัน เอาละครับ เอาพวกอาวุธกับ part effect ออกไปละขึ้นยานไม่ต้องใช้ยังไม่ต้องสู้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนเผื่อใครยังไม่รู้นะ Eternals ทั้ง สิบ คนแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ มีกลุ่มนักสู้แล้วก็กลุ่มนักคิดนะ กลุ่มละ ห้า คน ห้า คนซ้ายมือนี้คือกลุ่มนักสู้นะครับ คิงโก้ แมคคารี เกลกามิช ทีน่า แล้วก็อิคาริสนะครับ แล้วก็ ห้า คนนี้คือกลุ่มนักคิดนะครับ เอแจ็ก เซอร์ซี่ สไปร์ ดรูอิก แล้วก็ ฟาสโทส นะครับ คนที่เป็นคนขับยาน domo ควบคุมเลยก็คือ ฟาสโทส เอา ฟาสโทส เข้าไป อยู่ ตรงที่ห้องควบคุมขับยานเลยนะ แน่นอน ฟาสโทส เข้าไปเรียบร้อย ท่านั้นหนึ่งคน คนต่อไปที่สำคัญก็คือ Ajax นี่เลย เพราะ Ajax คือหัวหน้า Eternals เราให้อยู่ตรงกลางนี้ center จะปิดลงไหม ปิดไม่ลง อ่ะสรุปจัดเข้าไปนะ ตรงอื่นไม่มีปัญหาครับ น่าจะนั่งจะยืนปิดได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหาเลย Phastos Druig Makkari แล้วก็อีกเจ็ดคนผมให้ยืนอยู่แบบนี้นะครับ มันจะมีปัญหาก็คือว่ามันปิดไม่ได้นะ ต่อให้มีตรงนี้ ตรงนี้มันจะติดนะ ต้องให้นั่งหรือนอนเลยแหละ แบบนั้นนะ มันก็แอบเล่นไม่ค่อยได้แบบนี้เท่าไหร่ ก็เสียดายนิดนึงนะ ก็ต้องแบบเปิดแล้วเล่นน่ะ เอา minifigure ใส่เข้าไปอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเค ถามว่าในบรรดา สี่ ชุดผมชอบชุดไหนมากที่สุด ก็น่าจะเป็นยาน domo ชุดนี้แหละครับ เท่มากๆเลยนะสำหรับ Eternals Lego โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับกับ Lego Eternals ทั้ง สี่ ชุด ถ้าใครเป็นแฟน Marvel แล้วก็ใครชอบ Eternals เหมือนผมเนี่ย ก็ต้องจัดเลยนะ อย่างผมสะสมยานนะ ก็ต้องจัดตัว domo เลย แล้วผมก็สะสม Minifigures ด้วยนะครับ ก็เลยต้องจัดครบทั้ง สี่ ชุดเพื่อให้ได้ สิบ ตัวครบนะ Eternals แบบนี้ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปจัดดูนะ แบบผมก็ได้รอตอนเนี่ยเขาลดราคานะ สิบสอง สิบสอง เดือนหน้าอาจจะลดอีกนะ ตอนเที่ยงคืนถึงตีสองปกติแล้วตอน สอง ชั่วโมงที่จะลดเยอะๆนะ ก็ลองไปดูครับ ก็จะช่วยประหยัดไปได้เยอะเลยเหมือนกัน เดี๋ยวคราวหน้ามีอีก วันนั้นกดมาไม่ใช่แค่ Eternals อย่างเดียว ยังมี Shang-Chi แล้วก็ยังมี Infinity Saga อีกด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปที่ ดี เจ Ten Smith ten Cave House of Toys ไปละ Peace.